หลักสูตรหน้าห้าสิบเจ็ด หัวข้อที่สี่ลงมาย่อหน้าสุดท้าย นะลงมาข้างล่างเลยค่ะนะหน้าห้าสิบเจ็ดนะ เห็นไหมคะ คุณนุชเห็นแล้วยังคะอ่า คุณช่อใจเห็นแล้วนะคะ นามรูปะปัจจยาสลายตนังสัมภวติ อัจฉติกายตนะหกมีจักขายตนะเป็นต้นย่อมปรากฏเกิดขึ้นเพราะอาศัยนามรูปเป็นเหตุ อ่าทันนะ ในที่นี้นามได้แก่เจตสิกสามสิบห้า ที่ประกอบกับโลกิยวิปากจิตสามสิบสอง ดูในหนังสือตามเลยนะคะ นะดูด้วยกัน รูปได้แก่กรรมชรูปสิบหกอันนี้รูปที่เกิดจากกรรมคืออดีตกรรมมีสิบสอง แปด ห้าจำได้ไหมคะ อกุศลจิตสิบสอง มหากุศลจิตแปด รูปกุศลจิตห้า ซึ่งเป็นตัว กุศลอกุศลใช่ไหมคะ รูปที่เกิดจากกรรมมีสิบหก รูปเหล่านี้คืออะไรบ้างอวินิพโภครูปแปด อวินิพโภครูปแปดนี่แตกออกมาเขียนในหนังสือตัวเองเลยนะคะจะเอาปากกาดินสอก็ได้นะ จะได้จำได้ค่ะขีดเส้นใต้ตรงคำว่าอวินิพโภครูปแปดนั่นนะคะแล้วก็เขียนตัวยิบย่อยของเขาออกมาคือปฐวี อาโป เตโช วายโย นะปะอาเตวานะปฐวีอาโปเตโชวายโย รูปา คันธา รสา โอชา โอชานั่นก็คืออาหารรูปนะคะอ่านะ ครบยังคะแปดครบแล้วนะปฐวีอาโปเตโชวายโย รูปาคันธารสาโอชา อันนี้คืออวินิพโภครูปแปดนะ ปสาทรูปห้า ปสาทรูปห้าจักขุโสตะคานะชิวหากายะ จำได้นะคะ อ่าถ้าเราถ้าเราเอ่ออยากจะ ให้แม่นๆก็ไปดูตรงรูปยี่สิบแปดน่ะ ภาพรูปยี่สิบแปดน่ะจะมีจักขุโสตะคานะชิวหากายะปสาทะ เห็นไหมฮะคุณชอบใจเห็นนะนั่นละ ภาวะรูปนี่ในหนังสือท่านเขียนเลขหนึ่งไว้มุ่งหมายเอาอิทธิภาวะและปุริสภาวะเนี่ยภาวะนับเป็นหนึ่งเอาง่ายๆนะ อ่าเอาภาวะนับเป็นหนึ่ง หัตถยะหัตถยะรูปหนึ่ง เห็นไหมฮะคุณช่อใจหัตถยะนะหนึ่ง ชีวิตรูปอีกหนึ่ง คุณนุชเห็นไหมฮะชีวิตรูปอีกหนึ่งนะ อันนี้คือรูปที่เกิดจากกรรม แต่ทีนี้มีกรรมที่เป็นกรรมแท้กับกรรมปนใช่ไหมฮะกรรมปนกับสมุฏฐานอื่น กรรมกรรมที่ปนกับสมุฏฐานอื่นมีปฐวีอาโปเตโชวาโย รูปาคันธารสาโอชาก็คืออวินิโพครูปแปด ถูกไหมฮะปนกับฐานอื่นก็คือมี กรรมมีจิตมีอุตุมีอาหารเป็นสมุฏฐานใช่ไหมคะเออนี่นะ ส่วนปสาทรูปห้านี่เกิดจากกรรมอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะนี่กรรมแท้ห้าละ ภาวะรูปสองเกิดจากกรรมอย่างเดียวเลยอันนี้กรรมแท้ นะหัตถยรูปหนึ่งชีวิตรูปหนึ่งเนี่ยเป็นกรรมแท้หมดเลยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นในสิบหกรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่เกิดจากกรรมแท้ก็มีใช่ไหมฮะกรรมที่ปนกับสมุฏฐานอื่นก็มี นะถ้าอวินิโพครูปแปดเนี่ยปนกับสมุฏฐานอื่น เข้าใจนะคะ นะ อันนี้ในส่วนของรูปที่เกิดจากกรรม สลายตนะได้แก่จักขาจักขายตนะโสตายตนะคานายตนะชิวหายตนะกายายตนะมนายตนะ มนายตนะคือจิตนะฮะเป็นโลกิยะวิปากจิตสามสิบสองอันนี้เป็นจิตเลย นะ จักขาโสตาคานาชิวหากายาเป็นรูปใช่ไหมคะ นี่อายตนะทั้งห้าคือจักขา ยตนะโสตายตนะคานายตนะ ชิวหายตนะกายายตนะ อายตนะทั้งห้านี้เป็นรูป ส่วนมนายตนะ เป็นนามนะคะ จิตทั้งหมดเป็นมนายตนะนะ